สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นกมีดหมอก็ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิม เป็นมีดจักรนารายณ์นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมเล่มแรกกันเลยนะคะ เล่มแรกเป็นมีดจักรนารายณ์ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ความยาวด้ามรวมฝักจะอยู่ที่10 นิ้วนะคะ เล่มนี้ จะอยู่ที่10 นิ้วนะคะ ไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยอลูมิเนียมขาปิ่นโตนะคะ จะมาคู่ตัวกับฝักเลยนะคะ ทุกท่าน ความเก่าคราบไคลนะคะ เพราะว่าอายุการใช้งานนั้นมากนะคะ เป็น90 กว่าปีแล้วนะคะ มีดเล่มนี้ ดูคราบไคลที่ติดอยู่นะคะ ได้มาแบบไหนก็ให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ นี่นะคะทุกท่าน เป็นมีดจักรนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่10 นิ้วนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบมีดมีความเก่าเข้มขลังมากๆเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนานะคะ ไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดจักรนารายณ์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ความยาวเฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่6 นิ้วนะคะ ความยาวเฉพาะใบอยู่ที่6 นิ้วนะคะ ถ้าด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่7 นิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ท่านใดนะคะ สนใจอยากบูชามีดหลวงพ่อเดิม ไปไว้ที่บ้านติดรถติดตัวพกไปไหนมาไหนนะคะ ป้องกันภูตผีปีศาจมนต์ใสมนต์ดำนะคะ ทุกท่าน สิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่อยู่ในตัวเรานะคะ ก็ได้ปัดเป่าออกไปนะคะ ทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะดวงตกหรือ มีโดนของโดนอะไรนะคะ มีดหลวงพ่อเดิม ท่านปัดเป่าออกปกป้องคุ้มครองรักษานะคะ มีดของท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นความเก่า มีคราบ มีไคล มีรอยนะคะ ได้มาแบบไหนก็ชมแบบนั้นนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ ด้ามรวมฝักก็10 นิ้วนะคะ เล่มนี้ด้ามไม้ฝักไม้ ถ้าเฉพาะใบก็อยู่ที่6 นิ้วนะคะ นะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามารับชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็เป็นมีดจักรนารายณ์เหมือนกันนะคะ เป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ เล่มนี้ความยาวด้ามรวมฝักก็จะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักจะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งนะคะ มีความเก่ามีคราบมีไคลนะคะ ก็ธรรมดาของ มีดนะคะที่มีอายุ นานนะคะ 90 กว่าปีเหมือนกันนะคะ เล่มนี้ นี่นะคะ อยู่ในสภาพการใช้งานที่ดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาเก็บรักษาไว้ดีนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ มารับชมด้านในกันเลยนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นจักรนารายณ์นะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ดูเหล็กนะคะ มีความเก่าเก็บมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เฉพาะใบมีดนะคะ มีความยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ที่ 5 นิ้ว ด้ามรวมฝักก็ 8 นิ้ว นะคะ มีความสวยงามนะคะ ทุกท่าน เก่าเก็บมากๆเลยนะคะ ข้างมวลสารแน่นหนาไม่โยกไม่คลอนนะคะ ท่านใดมองหานะคะ สนใจอยากบูชาก็โทรมาหานกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งโทรและไลน์นะคะ ทุกท่าน ถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักมาที่ไลน์นะคะ หรือจะโทรตรงมาก็ได้นะคะ สอบถามได้นะคะ มีของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ไม่ว่า ท่านจะเอา ไปทำน้ำมนต์นะคะ มีดของหลวงพ่อเดิม ทำน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ทุกท่าน พวกหมอทำแกจะเอาไปทำน้ำมนต์นะคะ นี่นะคะ ไปไหนมาไหนก็พกติดตัวนะคะ ไม่ว่าเราจะเดินทาง ไปไหนนอนค้างอ้างแรมที่ไหนก็พกมีดของท่านไปด้วยนะคะ นะคะ ทุกท่าน ตั้งอธิษฐานจิตนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่าน นะคะ ทางล่างนี้ก็จะเป็นรอยเท้าเหยียบของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน ก็มีความชัดแจ่มนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเอาผ้าขาวม้าเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาเก่าของท่านนะคะ ที่เอาผ้าขาวม้าเนี่ยไปให้ท่านเหยียบ แล้วท่านก็เอามาใส่กรอบไว้นะคะ ทุกท่าน อันนี้ นกมีดหมอก็ได้เอามา ลอง มีดนะคะ ก็ให้ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นรอยเท้าเหยียบหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่าน เพราะว่าใส่กรอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนี้นกมีดหมอก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ติดตามนกมีดหมอนะคะ และกดแชร์ให้นะคะ ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นกมีดหมอก็ขอสวัสดีค่ะ